สวัสดีครับผมนัท RAT_THAIchanel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ป้ายหยุดรถเขาพลึงนะครับ เขตน่าจะอยู่ในจังหวัดแพร่นะครับ อยู่ช่วง แถวเด่นชัยอุตรดิตถ์เนาะ นี่ก็มีอาคารแบบนี้เนาะ แล้วก็มี ขบวน ที่จอดรับส่งเนาะ นครสวรรค์เชียงใหม่ นะครับ มาถึง 9:52แล้วก็มีเชียงใหม่นครสวรรค์นะครับมาถึงช่วง บ่ายโมง 41เนาะถ้าใครจะ มาลงที่ป้ายหยุดรถนี้มาได้นะ ด้านหน้าเดินไปด้านนี้ก็จะไปที่ อุโมงค์เขาพลึงนะครับประมาณสัก400กว่าเมตร500เมตรครับเดินไปตรงนี้ บรรยากาศ ถ้าไปด้านนี้นะ ก็จะไปที่ถนนหลวงหมายเลข11นะครับเดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ครับทางค่อนข้างชันเหมือนกันนะครับประมาณสัก 200-300 เมตรนะครับลงมาจากถนนเนาะ เมื่อกี้เห็นมีรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านแล้วก็มีตะกร้าด้วยครับ ก็ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องการปลูกทุเรียนลับแลนะน่าจะเป็นรถ ตะกร้าเก็บพวก ผลผลิต ทุเรียนลับแลนะ ตอนผมขับรถมาก็เจอเยอะเหมือนกันแต่เรา เดินไปสำรวจตรงอุโมงค์นะครับถ้ามีโอกาสอาจจะได้ เดินเข้าไปในอุโมงค์นะครับไปทาง จาก ทางทิศเหนือลงไปทางทิศใต้ด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะมี ขบวนรถเชียงใหม่ กรุงเทพผ่านนะครับ ผมจำหมายเลขขบวนไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอถ่ายนะครับเดี๋ยวให้ขบวนรถไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินไปสำรวจตามทางครับ จากป้ายหยุดรถเขาพลึง เดี๋ยวเดินไปสำรวจ อุโมงค์เขาพลึง อยู่ทางนั้นทิศใต้ เมื่อสักครู่ก็มี รถไฟครับ เชียงใหม่กรุงเทพวิ่งผ่านไปนะครับ จุดนี้ก็จะมี ขบวน นครสวรรค์เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ ที่จอดรับส่ง เที่ยวไปเที่ยวกลับอย่างละขบวน ทางเดินก็จะเป็นทางโค้งนะครับบริเวณนี้ ก็ให้เช็คเวลารถไฟดีๆแล้วกันครับ เผื่อ ถ้าจะมา ดูอุโมงค์ จะได้ ไม่เจอรถไฟนะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ตรงนี้นะ เผื่อใครอยากจะเดินลอดอุโมงค์ด้วยนะครับ เห็น ปลายอุโมงค์นะครับ ทางด้าน ทิศเหนือของอุโมงค์ เขาพลึงครับ โอ้ระหว่างเดินสำรวจนะ <laughs> มี เหมือนเผือกนะครับ เต็ม ทางเลยนะน่าจะ หล่นลงมานะครับ น่าจะเป็นเผือกป่าเนาะให้มันหล่นลงมาอย่างเงี้ย เต็มเลยนะครับหลายหัวมากครับ กำลังจะขึ้นไปที่ถนนหลวงหมายเลข11อยู่ข้างบนนู่นนะครับ ก็ ขับรถ Civic เนาะ Civic FC Turbo ไปดูว่าใส่ เกียร์ดีจะขึ้นไหวหรือเปล่านะทางชันมากๆเลย ส่วนถ้า ขาลงผมใช้เกียร์ S มานะ คือใช้เกียร์ที่รอบ ต่ำนะครับ ประมาณนี้ช่วยชะลอลงมาด้วยเพราะว่า ตอนลงมันค่อนข้างชัน มากๆนะครับ ส่วนขึ้นเกียร์ดีสบายครับเหยียบสบายๆเลย รอบที่ 1,000 รอบก็ขึ้นได้สบายๆเลย นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เกียร์ S ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครจะใช้เกียร์ S ก็ได้นะครับเพื่อ ให้มันตอบสนองได้ดีแล้วก็ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับโดยเฉพาะ สมมุติถ้าเป็นช่วง ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เกียร์ N ก็ได้ แต่ผมใช้เกียร์ D นะตอนนี้ถนนแห้งแล้วก็ แดดออก โอเคเลยนะครับตอนนี้นี่ถนนหลวงหมายเลข11นะครับทางขึ้นก็ประมาณนี้แต่ลงน่าจะต้องใช้เกียร์ รอบต่ำสุดนะประมาณนี้เพื่อความปลอดภัยใครที่อยากจะมาเที่ยว นะ อุโมงค์เขาพลึงนะครับก็แวะมาได้อยู่ ข้างๆ นะครับทางเข้าอยู่ติดกับ ถนนหลวงหมายเลข11นะครับช่วงอุตรดิตถ์เด่นชัยนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ากิโลเมตรที่เท่าไหร่นะของ เส้นนี้นะ ไม่ได้เที่ยวประจำนะครับก็ดูใน Google Map มาก็ได้ นะครับผมวันนี้สวัสดีครับ